ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ครับมื้อนี้ก็ พากันมาเบิ่งทีเด้อพี่น้องเด้อ ก็มื้อนี้ก็พามานำกันกับสาวเขียวครับ ครับมื้อนี้ก็พากันมาเบิ่งที่นะครับหม่องนี้ก็ ที่ดินของเพิ่นก็2 ไร่ครับ ขาดอยู่น้อยเดียว ขาดอยู่ประมาณ6 ตารางวาจะฮอด2 ไร่นะครับ ครับนี่ครับที่ดินก็อยู่นี่ก็ ตัวนี้จะเป็นไผ่กิมซุ่งนะครับ ที่เพิ่นปลูกไว้นะครับ พี่น้องครับ เพิ่นจะปลูกไว้ประมาณอยู่นี่ก็ผมว่าน่าจะ10 กว่าๆนะครับ แต่ว่ากับบ่ค่อยได้ เพิ่นบ่ค่อยได้ดูแลนะครับบ่ได้ให้น้ำนะครับ บ่ค่อยได้ตัดแต่งปานใดครับ ที่ดินหมองนี้ก็เดี๋ยวย่างไปริมๆครับไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งนำกันครับ
ข้างนี้บ่
ครับนี่ก็หน่อไม้กำลังขึ้นเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับหน่อไม้
ใช่
ถ้าให้น้ำนี่หน่อไม้ก็จะ งามอยู่ครับ แต่ว่าหน่อไม้ก็ทรงบ่ค่อยสดชื่นปานใดนะครับบ่ได้ให้น้ำมาโดนแล้ว
แล้วก็ ฝนบ่ตกห้องแรง
ครับหมองนี้ก็จะเป็นทางผ่าน นี่ครับอันนี้เป็นทาง อันนี้ก็เป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะครับ เป็นของคนในหมู่บ้านนี่แหละครับ ตัวนี้ก็จะห่างจากทางจากประมาณ100 เมตรเนาะ
แม่น
ห่างจากทางประมาณ100 เมตรครับก็จะเข้ามาทางนี้แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวย่างไปเบิ้งครับทางนี้ อันนี้ครับที่กับประมาณนี้ครับพี่น้อง เบิ้งแล้วก็เป็นตาเมื่อยอยู่ครับ เพราะว่าที่เพิ่นบ่ได้ดูแลบ่ได้มาทำการเฮ็ดการเกษตรนะครับ ระบบน้ำเพิ่นก็ถอดออกเบิดแล้ว
เพิ่นก็จะตัดแต่งให้
ครับ แต่ว่าเพิ่นก็จะ มีการมาไถมาหยังให้อยู่ครับ ตรงช่วงกลางๆครับ โอ้นี่ครับหน่อไม้ครับ ก็จะได้มาสับไว้เด้อครับเด้อพี่น้องเพราะว่า ถ้าปล่อยไว้ก็อาจจะหลายเกินเนาะครับ ครับนี่ครับก็หมองนี้แล้วครับ เป็นหมองที่เป็นช่วงกลางๆนะครับหมองนี้เพิ่นจะ แต่ก่อนเพิ่นปลูกกะหล่ำนะครับก็ เพิ่นก็ได้ผลดีอยู่ครับ เบิ่งแล้วก็ดินก็น่าจะโอเคอยู่แล้วครับพี่น้องครับ ดินก็น่าจะดีอยู่ เมื่อกี้ก็คุยกับเจ้าของเพิ่นแล้วนะครับ หมองนี้เพิ่นก็จะ มารื้อสปริงเกอร์ของเพิ่นนะครับ รื้อออกแล้วก็ เพิ่นก็จะมาไถให้มา เอารถไถมาดันนะครับ มาดัน นี่ครับที่เป็นรกๆนี่แหละครับ แล้วก็จะเพิ่นก็จะปลูกบักนาวนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นจะปลูกบักนาวไว้รอบเลยครับ ก็เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับว่า แรกๆก็จะเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าอีกจักหน่อยก็จะเข้าหน้าแล้งนะครับ เพื่อเราได้เก็บขาย ก็บักนาวก็จะเอาไว้ก่อนครับก็แค่ว่าให้เพิ่น มาตรงนี้นะครับรื้อเพิ่นจะรื้อเอาแล้วครับเพิ่นจะไถปรับ ปรับที่ไว้ให้นะครับ ไถให้มันโล่งๆจักหน่อย ส่วนด้านข้างๆที่รกๆก็เฮาก็ต้องดูแลจัดการกันเอานะครับ ครับนี่ครับ นี่ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งครับพี่น้องครับ ย่างมาเบิ่งฝั่งนี้ครับ ฝั่งทางพุ่นเป็นกอไผ่ทางนี้ก็จะเป็นทางครับพี่น้องครับ นี่ครับทางนี้ก็จะเป็นทางของ ที่จะซื้อนี่แหละครับก็อยู่ในเขต2 ไร่นะครับ พี่น้องครับนี่ครับ อีกฝั่งทางหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นป่าอ้อยของ อีกเจ้าหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับหลักแดน นี่ครับหลักแดน หลักแดนนี่คือความกว้างนะครับ อันนี้ก็น่า จะปลูกมาเกินนะครับ ก็บ่เป็นหยังครับ อันนี้คือเป็นหลักแดนครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ครับถ้าสมมติว่าเฮาบ่เอาตรงนี้เป็นทางเขานะครับ ทางเขาเฮาเอาฝั่งตรงที่แรกนะครับ พี่น้องครับ ตรงนี้เฮาก็สามารถ ไถหรือว่าจะปลูก อิหยังเพิ่มไปก็ได้ครับ เพราะว่าตรงนี้มีบักนาวอยู่คู่อยู่แถวหนึ่งแล้วแม่นบ่ครับนี่ครับ แต่ว่ามันหกหลายนะครับ นี่ครับเป็นบักนาวเพิ่นจะปลูกไว้ ตรงที่ผมเดินอยู่นี่ก็จะเป็นที่โล่งนะครับ ดินก็จะเป็นดินทรายครับพี่น้องครับ ระบบน้ำเพิ่นก็ติดไว้อยู่ได้ครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้น้ำครับนี่ครับ ระบบน้ำมีท่อมีหยังเบิดแล้วครับ ฮะ เห็นบ่ นี่ครับพี่น้องครับบักนาว บักนาวก็งามอยู่ครับแต่เฮามาดูแลแต่งเอา นี่ครับพี่น้องครับ ก็จะเป็นท่ออย่างดีแล้วครับ พี่น้องข้างล่างกับบ่หกหรอกครับ ส่วนมากก็จะริมๆจะหกนะครับ ถ้าเขามีการมาตัดมาแต่งนี่ผมว่าน่าจะสวยงามนะครับ พี่น้องครับ นี่กับบักนาว มะนาว ครับ เพิ่นวางระบบน้ำไว้เบิดแล้วครับ พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ให้น้ำเนาะครับ
ต้องหาเป็นยังไง
นี่ครับทางก็จะตัดมาแบบนี้แหละครับ อนาคตก็ทางน่าจะเข้ามานะครับ ก็จะมีพี่ๆน้องๆท่านอื่นเพิ่นก็จะ ออกมาอยู่เฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังนะครับ นะครับพี่น้องครับ หมองนี้เพิ่นก็จะเคลียร์ออกให้แปลนให้เบิดนะครับเนี่ยครับ เพิ่นก็จะเคลียร์ให้เอารถไถมาดันมาไถให้นะครับ ให้โล่งให้แปลน ไผ่นี่ก็จะเอาไว้ก่อนครับพี่น้องครับ เบิ่งลักษณะแล้วก็พอมีประโยชน์นะครับเฮาก็มาแต่งก่อเอาจักหน่อย แต่งก่อเอา พอได้ แต่มีประโยชน์นะครับ ไผ่กิมซุงนี่ก็ถือว่าโอเค เฮ็ดหน่อไม้ส้มได้ครับพี่น้องครับ ย้อนแสงจักหน่อยครับฝั่งนี้ นี่ครับ ก็ติดกับสวนของเพื่อนบ้านนะครับ หลังบ้านเพื่อนก็เฮ็ดดีอยู่ครับนี่ครับ เป็นของคุณครูนะครับ คุณครูหลัก อยู่ติดกันครับ ที่หลังบ้านเพื่อน เบิ่งแล้วก็หกอยู่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็ ต้อง บริหารจัดการนะครับ ค่อยๆเฮ็ดไปครับพี่น้องครับ ครับเนี่ยนะครับ กะย่างพาพี่ๆน้องๆย่างชมนะครับ ที่ เกือบ 2 ไร่นะครับพี่น้องครับ ก็ มีทางเข้ามาข้างในนะครับ ห่างจากถนนก็ประมาณ 100 เมตรครับ ก็ไฟฟ้าก็เข้าแล้วครับนี่ครับ เป็นสายไฟที่เพิ่น ต่อเข้าไป ก็เดี๋ยวเพิ่นจะมารื้อเอาสปริงเกอร์เพิ่นนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาพี่ๆน้องๆนะครับ ไปเบิ่ง สระนะครับ จะมีสระ แต่ว่าสระนี่ก็งานหนักหนักคือกันครับพี่น้องครับ เบิ่งแล้วก็ต้อง โอ้ หลายอย่างนะครับ ต้องมาเคลียร์มา ทำความสะอาดนะครับ ตัดหญ้า ครับ ก็จะมีต้นบักม่วงนะครับ อยู่นี่นะครับ ริมสระแล้วก็จะมีกระท่อมนะครับ พี่น้อง ครับนี่ครับ ก็ ตรงพุ้นนะครับ พี่น้องครับ สุดขอบสระนะครับ ก็จะเป็นเขตแดนครับพี่น้องครับ สุดเขตแดนเนาะครับเนาะพี่น้อง ไปสระฝั่งพุ้นละก็คือสุด ตัวนี้ก็จะเป็นสระครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็ โอ้ หกนะครับ ต้องมาตัดมาแต่งนะครับ ส่วนมากแถวนี้ก็จะเป็นหินนะครับ จะเป็นพะลานหินนะครับ ก็คือ ขอบสระนี่ก็จะหินหลายนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรื้อออกเบิ่งก่อนนะครับว่า ที่มีหินนี่เฮาเฮ็ดหยังได้เนี่ยนะครับ อาจจะปลูกผักอยู่ ขอบๆนะครับ หรือว่าปลูกกล้วยปลูกหยังไปนะครับ พี่น้องครับ เบิ่งก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นกระท่อมครับ ก็เบิ่งแล้วก็หกจักหน่อยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเพิ่นก็จงมารื้อเอาไม้นะครับ สำหรับกระท่อมนะครับ เพิ่นจะรื้อเอาไม้เอาหยังนี่แหละครับ แต่ว่ากระท่อมเพิ่นก็จะเอาไว้ให้อยู่ ประมาณนี้แหละครับ พี่น้องครับ ที่ นี่แหละครับ หม่องผมยืนข้างหลังไปนี่แหละครับ ข้างหน้าไปจนพู้นนะครับ สุด เนื้อที่ก็ประมาณ 2 ไร่ครับ เกือบ ขาดอยู่น้อยเดียวครับ 2 ไร่ ก็ซื้อกันอยู่ในราคา 380,000 นะครับพี่น้องครับ เกือบ 2 ไร่ แต่ว่าก็ดีเนี่ยคือเพิ่นนี่ครับ เพิ่นเจาะมาน้ำไว้แล้วนะครับ พี่น้องครับ ก็เอาปั๊มมาหย่อนลงแล้วก็สูบน้ำใส่ได้เลยนะครับ พี่น้องครับสำหรับระบบน้ำอยู่นี่เพิ่นก็เจาะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าการติดตั้งปั๊มหยังก็คือเราต้องมาดำเนินการใหม่นะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นกระท่อมที่เพิ่นได้อยู่พักอาศัยนะครับ เย็นดีครับพี่น้องครับ ครับผมมื้อนี้ก็พาช่วงเช้านะครับก็นัดกันกับเจ้าของที่เพิ่นนะครับ มาย่างเบิ่งนะครับว่าจะเอาจังใดนะครับ พี่น้องครับ ก็สรุปแล้วก็จะเอาอยู่นะครับ พี่น้องครับ ก็คือถ้าเฮามีเงินหลังจากที่ทำงานมานะครับก็ได้มีเงินบ่หลายนะครับ พี่น้องครับก็มีบ่หลายปานใดนะครับ ผมก็ถ้าเอาไว้บ่เพิ่มพูนไปก็จะเบิดไปซื่อๆนะครับก็ซื้อที่ไว้นะครับก็ยังจะพอได้เฮ็ดหาอยู่หากินไปในอนาคตนะครับ พี่น้องครับก็ถือว่าเป็นน้ำพักน้ำแรงเฮานะครับก็ซื้อไว้ก็บ่เสียหายนะครับพอได้ก็มีโครงการว่าจะปลูกไผ่ปลูกพืชอะไรที่มีพอได้เป็นรายได้ได้นะครับก็จะได้เฮ็ดกันต่อไปนะครับ ถ้าเอาไว้เป็นเงินเดียวใส่ไปทุกมื้อทุกมื้อก็อาจจะเบิดได้นะครับ พี่น้องครับ ซื้อไว้พอได้เฮ็ดมีประโยชน์นะครับปลูกพืชปลูกหยังไปเนาะครับเนาะครับในมื้อนี้ก็ผมแล้วก็สาวเขียวนะครับก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับก็ที่ติดตามรับชมให้กำลังแรงใจนะครับก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าหม่องนี้นะครับสิเป็นจังไดนะครับ การบูรณะแล้วก็จัดการบริหารจัดการ การปลูกนั่นปลูกนี่นะครับก็เดี๋ยวเบิ่งกันไปต่อๆไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้บ่าวโชคนะครับก็สู้ๆต่อไปกันทุกคนแหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับในคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ครับโอ้หกหลายครับพี่น้อง <laughs> หกหลายก็ต้องเฮ็ดใหม่แหละครับพี่น้องครับ เดินหน้ากันต่อไปเฮ็ดมื้อละหน่อยไปเรื่อยๆก็น่าจะโอเคเนาะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมครับพี่น้องครับ